สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณชาวเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution Rebirth Battle Mode มาดูกันซิว่าวันนี้จะได้เล่นเป็นอุลตร้าแมนหรือสัตว์ประหลาดกันครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแบบรวดเร็วเลยครับผม ขอร้องอุลตร้า โอเคฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ไม่ใช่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  ตัวนี้เป็นตัวที่โอ้โห ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี <laughs> โกงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมสำหรับ Neo Chaos Darkness ผมว่าคลิปนี้คงจบไวแน่เลยอะ มึงเอาตัวอะไรมาให้กูเล่นเนี่ยควรจะเก็บตัวนี้ไปเล่นตอนสุดท้ายนะจริงๆอะ บินขึ้น นี่เป็นตัวเดียวในเกมที่บินได้นะโอ้โหแล้วดู ดู นี่บินลอยขึ้นไปแล้วก็ถีบลงมา เอาใหม่เอาใหม่บินขึ้นอีก โคตรโกงเลยอะ ทิ่มเข้าไป นี่ฮะโอ้โหจ้วงไป เป็นตัวที่ combo แบบง่ายมาก ไม่แปลกทำไมมันถึง combo ง่ายเพราะตัวมันโกง มาดิ เอาดิฮะ เต็มเต็มดอกนี้ เจอนี่หน่อย ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศย่า โอ้โห damage รุนแรงอลังการอะไรมันจะเวอร์ขนาดนี้ Combo ก็อย่างง่ายแค่กดปุ่มสามเหลี่ยมก็ได้แล้ว <laughs> มานี่มานี่มานี่ ลงมานี่จิ้มจิ้มจิ้ม เฮ้ยมันเว้ย โอ๊ยไม่โดนวืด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  ใจเย็นพี่ใจเย็น ถอยก่อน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 บิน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  ถีบลงไปเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาใหม่ วับ ถีบลงมาอุ้ยวืด โอเคกูไม่ถีบแล้วก็ได้มา ตบเข้าไปฮะ จ้วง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  จ้วงเข้าไป ปิดจ็อบกันเลยฮะ1 นาที 28 วิ แม่เจ้า ถือว่าเกมไวอยู่นะ ฮาเมฮาเมฮา โลกระเบิดแน่นอนโดนอย่างนี้เข้าไป ซาโยนาระไอ้หนูบ๊ายบาย ความเจ็บปวดที่ไร้เสียง กินปากเหม็นมาก ตัวต่อไปครับผมตัวที่2มาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไร แต่ผมว่าคงเป็นอุลตร้าแมนแหละ ถ้าเป็นอุลตร้าแมนก็หวานปากเลยสิ อ้าวไม่ใช่อุลตร้าแมน เป็นเอเลี่ยนแต่ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่นาขอบินแป๊บหนึ่ง วัดทีไปเดี๋ยวกะระยะผิดเอาใหม่ ถีบลงมา ไม่ทันรู้ตัวไม่ทันรู้ตัว กันได้ อู้ นี่แค่กระโดดถีบนะเนี่ย โอ้โห ตัวมันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าเกลียดนะเวลามันจ้วงอ่ะแล้วมันจะเดินถอยหลัง1ก้าวไอ้ตรงเนี้ยทำให้ศัตรูเสียจังหวะได้เดี๋ยวทำให้ดูนะ จ้วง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 แล้วก็ถอยออกมาเงี้ยจ้วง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 ถอยออกมา ไม่เป็นการเคลื่อนไหวที่แบบโคตรน่าเกลียดเลยอะ ถีบเข้าไปอุ๊ย จ้วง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  กันได้แล้วก็ได้เวลา พาบินไปแล้วมันนี่มันนี่มามันนี่ไอ้หนู พี่พาล่องไป อ้าวหลบได้เฉย จะทำอะไร จะ combo เหรอพี่ combo เร็วกว่าครับ หลบได้ก็หลบไป ตบ ตบอีกตบอีกตบแล้วก็จ้วง <laughs> จ้วงได้เรื่อยๆครับผม วับ ถีบลงมา ลาขาดละ เดี๋ยวพี่ส่งไปต่างโลกเองไอ้น้อง พลัง กินปากพิฆาต ชอบชื่อนี้ว่ะกูคิดได้ไงวะแต่แม่งชื่อมันก็ดูแปลกๆอยู่ โห คือถ้าโดนกินปากไปขนาดนี้ผมว่า ผมยอมตายดีกว่า โกงจริงๆโกงจริงๆโกงแบบโกงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ตัวที่3ครับผม มาดูกันว่าเป็นสัตว์ป่าอุลตร้าแมนแต่เป็นอากูที่ไม่ใช่อากูตัวจริงเพราะนี่คืออากูตัวปลอมครับผม เรียกได้ว่า part นี้เราเป็น god เลยก็ได้ <laughs> เราแทบจะแบบโกงสุดๆแล้วอะ ไม่มีใครฉุดไม่อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือตอนบินอะ เราก็แบบโกงด้วย ไม่มีใครโจมตีเราจากที่สูงได้แมว ปังไม่โดน กระแทกเข้าไป อุ๊ย มัน combo แล้วชิบหายแล้วอ้าว combo ไม่ติดเหรอ สวย ตบเข้าไป จ้วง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  ตบโอ้โห เอานี่เอานี่เอานี่เอาท่าแรกก่อน วับ ฉันจะพาเธอลอย ลอยไปแล้วบอม ตบเข้าไปอีก จ้วง เอ้ยไม่โดน วืดวืดวืด บิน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  ถีบลงมา ตบไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ้าวถึงไม่โดนชิบหายแล้วอุ๊ยมันเร็วกว่า ถีบ มันนี่ จ้วง ตบ เฮ้ยง้างตั้งนานแต่ไม่โดน มาเลยมาดิ อุ๊ย เฮ้ยเร็วกว่าเหรอ เร็วกว่าแล้วไงล่ะเร็วกว่าแล้วไง ถีบ แบบเนี้ยได้เปรียบกว่า ปังปังปัง ตบ จ้วง กระแทกเข้าไป ราคานะไอ้หนู และนี่คือ พลังของกลิ่นปาก หอมสดชื่นยาวนาน ตลอดชาติ เรียบร้อยครับผม เสียงเพลงดับไปอย่างกระทันหัน เอาจริงๆแล้วผมก็คิดว่าหน้ามันก็แอบกวนตีนอยู่นะไอ้เขาสื่อดาร์กเนตเนี่ย และตัวที่ 4 ของเราครับผม อุลตร้าแมนหรือสัตว์ประหลาด และตัวนั้นก็คือ EX Red King โอเคอย่างน้อยก็สมน้ำสมเนื้อหน่อยยังมีตัวที่โกงๆโหดๆอยู่ เฮ้ยแต่พี่อะบอสแมปนะไอ้น้อง ก่อนอื่นจ้วงก่อนฮะ อุ๊ยโอ้มันเล่นทุบงี้เลยเหรอ จ้วงเข้าไป จ้วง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  ตบไม่โดน สวยสวนได้สวยสวนได้สวย ไร้เทียมทาน ใครบอสแมปเอ่ย มาดูกันว่าเขาสื่อดักเนี่ยจะสามารถยก EX Red King ขึ้นบนฟ้าได้หรือไม่ ตัวยังใหญ่นะ เฮ้ยมันยังไหวด้วยว่ะบอม โห นี่คือท่าของปุ่มสี่เหลี่ยมนะเนี่ยแค่ท่าของปุ่มสี่เหลี่ยมนี่ก็แบบ บ่งบอกได้เลยว่ารุนแรงกว่าอุลตร้าแมนใช้ลำแสงแน่นอน กระแทกเอ้ย ป้องกันได้เหรอป้องกันได้เหรอป้องกันได้แล้วไงล่ะแล้วไงแล้วไงมานี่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  ช่วงได้ไม่กี่ทีเองอะ ขอบินขึ้นหน่อยละกันอุ้ย เอื้อเอื้อเดี๋ยวใจเย็น โอ้ หมัดเต็มหน้ากูเลยนี่มันจุกมากเลยนะเนี่ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน จ้วงเข้าไปจ้วงไปอีกจ้วงไปอีก ทำกันแสบงี้มันต้องโดน โอ้ย จ้วงอีกจ้วงไปอีก เป็นท่าที่โกงที่สุดแล้วเนี่ย ทีบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตบ มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ ทำไมมันเร็วกว่ากูวะเนี่ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยทันไหม เมื่อกี้เหมือนเราจะกดทันอยู่นะ ชิบหายแล้วผมว่าดอกนี้เราอาจจะโดนไปเต็มๆเลยก็ได้ ขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้โห จุกๆเน้นๆ ถีบลงมาเดี๋ยว ลืมไปว่าตอนที่เราบินอยู่เราสามารถควบคุมทิศทางได้ทุกคน ควบคุมทิศทางได้บินซ้ายบินขวาถีบลงมาอย่างนี้แหละ <laughs> อย่างโกง เป็นตัวที่ควรแบนมากเลยนะ แล้วผมไม่ชอบไอ้การที่ว่ามันบินขึ้นบินลงได้บินซ้ายบินขวาได้อะ บอกเลยว่า เป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก แถมยังขี้โกงจัดด้วย ใครผ่าน Story Mode EP ที่ 13 มาได้ถือว่าไม่ธรรมดานะ เป็น Story Mode ที่แบบกินพลังงานชีวิตมาก เพราะว่าเราต้องสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้แหละ Neo Chaos Darkness เป็น last boss ของเรื่องครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้ถูกควบคุมโดยเมฟิลัสนะครับผม จะสังเกตได้ว่ามันจะมีหน้าอกของมันที่เป็นรูปเมฟิลัสอยู่ มันคือพลังของเมฟิลัสที่แฝงอยู่ในตัวมันนะครับผม โดยปกติแล้วมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนี้หรอกแต่แค่ว่าโดน buff มาเฉยๆ และตัวสุดท้ายครับผม ultraman cosmos อ้าว ตัวตึงมาแล้ว เรารอให้มันเปลี่ยนร่างเป็นอีคลิปดีไหม จะได้สู้แบบสมน้ำสมเนื้อหน่อย บินขึ้นไป นั่นแหละ นั่นแหละ เปลี่ยนเป็นโคโรนา อ้าว มึงกลับคืนร่างเดิมทำไมอ่ะ งี้ก็สวยดิ อ้าว กลับคืนร่างเดิมอย่างนี้ก็สวยเลยดิฮะ นี่ก็กะว่าจะให้เปลี่ยนร่างเป็นโคโรนาแล้วก็ซัดกันหน่อยนะ แต่แบบ เฮ้ย เปลี่ยนร่างแล้วเหรอ แต่ไม่ทันจ้า แต่ไม่ทัน ช้าไปไอ้น้อง บัม โอ้โห หลอดเหลืองหายไปหมดเลย ตบเข้าไป จ้วง อู้อู้อู้ได้อยู่นะ วิมันเร็วอยู่นะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ โอ้ โหยต่างคนต่างหลบ มาแล้วผม มาแล้ว มาแล้ว กว่าจะเจอร่างนี้ งมตั้งนานใช่ไหมล่ะไอ้หนู โอ้โหโอ้ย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 เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ บินก่อน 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 ไอ้ท่านี้ของมันต้องระวังมาก มันพุ่งมาแบบไวเกิน ลงมา ลงมานี่ ลงมานอน จ้วง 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 ตบเข้าไป ตบไปอีก ตบไปอีก แทบจะไร้เทียมทาน ง้างมัดยา เฮ้ยยา นี่ นี่ ได้สักที ลาขาดละ เจอกันในภพภูมิที่ดีไอ้หนู จำไว้ พี่เนี่ย บอสแมปเว้ย เป็นลำแสงที่แสบตาอยู่นะไอเนี่ย เรียบร้อย แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราสามารถเอาชนะได้หมดทุกตัว <sighs> ต้องบอกงี้ก่อนว่า ผมไม่ได้เซตเกมให้มันง่ายนะ อันนี้คือแบบปกติเลย normal คือ ว่าง่ายๆครับผม ตัวมันโกง โกงแบบโกงเกินอ่ะ โกงจนฉุดไม่อยู่ ไม่มีตัวอะไรที่สามารถชนะตัวนี้ได้เลย นอกจากที่ว่า เราจะต้องปรับให้เป็น แบบบอทยากนะครับผม บอทระดับยาก คาดว่าอาจจะสู้ได้อยู่นะ อาจจะสู้กับเราได้อยู่ หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ต้องลองดูครับผม โอเค แล้วเหมือนเดิม ใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe และ แบน Neo Chaos Darkness ถ้าได้เล่นกับเพื่อนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ